เอาละครับ เอาละครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี่ครับ มันก็อยู่ใน Beam Chanel ครับเพื่อไม่เสียก็ขออภัยเขาเล่นกีตาร์อยู่ด้านหลังครับอ่ะ ไม่อย่างนั้นเนาะ ก็ ดูด้านบนเหมือนเดิม ผมลบโปรใช่ไหมมันยังค้างอยู่ ไม่รู้แหละจะมาเล่นกัน แป๊บนะอันนี้ไม่รู้ทำไมมันทำอะไรได้ มันไปเขียน หนึ่งเก้าห้าแปด แสงภาษา ไทย จุดด้วย ผมรู้แล้วมันเป็นไรอ่ะมันจะเข้าคนอื่นได้ นี่ เอาเข้าซ้ำไปคนเดียวนะ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ มันจะเข้าได้แต่ถ้าเพื่อนเราจะเข้า แต่แต่ผมออกมันจะไม่มีแล้วศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด มันเข้ามาแล้ว เนี่ยคนนี้จำไม่ได้หนึ่งแปดแปด ศูนย์สาม นะ มันมันจะทำไม่ได้แล้วแต่ออก หนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มันจะไม่ได้แล้ว ไม่รู้เข้าได้ หนึ่งแปดแปดศูนย์สามหนึ่งแปดแปดศูนย์สาม อ่ะมันเล่นนี่ มาเล่นคนเดียว วิธีการปั๊มก็ง่ายๆครับก็ มันเป็นโหดต้องโหดนะครับ ไปเดิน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  รอตรงนี้ ยิงครับอัดอย่างเดียว ยิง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  ไม่มีใครช่วยนะยิงคนเดียวเนี่ย บอส รอดเร็ว
โอ้มาตั้งมือร้อยนะ
โทษนะ เสียงดังไปขออภัยนะครับ
ไม่โดดได้ เรียบร้อย ไม่ได้เล่นเลยคืนนี้ บอกคุณดูว่าดากีตาร์กีตาร์พี่พี่ ไม่โกไปไหนครับบอกกันนั่นนี่ เอาออกมาหมดเลยไม่ต้องไปหาแล้ว ไอ้กีตาร์ก็เลยว่าไหนนะ
ขอโทษทีนะครับเล่นไปก่อน
ไหนนะ
นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เอาอาบแล้วเหรอ
เราขึ้นอะไรมาวะเมื่อกี้
ไม่ทำเป็นนาไปนะ ไอ้กีตาร์ขาดแล้วพัดเอา
ยิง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 ครับยิงไปเรื่อยอู้
มีน้อยใจนึงได้ตายต้อง
ยิงครับยิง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 
นี่มันเลย
โอ้ก็จะตายแล้วครับ อัดเลยอัด ทำคนเดียวมันดีไงได้เพชรครับ ยิงนัดเดียวได้เพชรเลย นี่ เดี๋ยว นิดเดียวแล้วค่ะ ตาตายตาไม่มันให้ใช้สองเพชรนะครับตาตาย ถ้าสองเพชรได้เขาไม่มีเพชรมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ยิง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 ตายไปซะไอ้หนูตีตี ตายแล้วครับ
นี่เล่นนั่นแหละดูได้ก็ ว่าปีนี้ไม่เป็นไหม
นี่ครับ เจียวจ้าวและเฟี้ยวฟ้าวสด
มันปิดได้เลยวันนี้
อ้าว
ได้แล้วเลย
เอาร้องเพลงยาว
ไม่ต้องไปเก็บ เอาของเราเรื่องกันไม่ต้องมีขายก็ได้ก็ไปซื้อเอา
นั่งออก ท่าทางคนติดตัวนี้ อืมเป็นนี้แม่งดีกว่า จงอยู่นิ่งๆนะครับ กับเพื่อน
ดูอะไรนี่มันในบ้านมันก็ได้ตอนนี้
เอาครับลองไปก่อนนะครับ เสียงดังก็ขออภัยครับเพราะอยู่ด้านล่างกันเต็มเลย
ได้เข้าท้ายนะ วัดไปได้ได้เร็วไหม ได้ว่านี่ตอนนี้ไปรถนะไปได้แต่ยาวก็จะ เนาะ คือว่าอะไรมั้ง มึงมาถึงได้
มาครับ ยิงเลย เอาค้าง ออกมาแล้วยิงครับ
อะไรได้เหรอ แต่มันเหลือ เรื่องมันเหลือแล้วแต่มันมีเรื่องแรง
ยิงครับ
เข้าใจไหม
ยิงครับ
มาได้ไหม
อัดให้ตายเลยครับ
นี่ก็มีตังค์มาก็เดี๋ยวเลยฮะ
ให้เพื่อนยิงไอ้พวกให้ผมยืนอยู่นิ่งๆครับ มันจะเป็นการปั๊มลูกนี้จะได้ยิงแล้วก็ปั๊มครับ แต่ไม่อยากได้ที่หนึ่งเลย นะไม่อยากได้ ได้โปรมาแล้วไม่อยากได้ที่หนึ่งเลย ฮะ การได้ที่หนึ่งทุกครั้งมันน่าเบื่อนะฮะ มาได้ที่หนึ่งทุกด่านมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะครับ เพื่อนช่วยยิงกันเร็ว ยิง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  ยิงไปเรื่อยๆครับให้เพื่อนช่วยยิง ยิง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  อ่ะเราอย่าไปตามคนอื่นดิตามเรา ให้มันตามเราเขามันไม่ตาม มันจะอาฆาตตัวนู้นอย่างเดียวนะครับ ก็ยิงยิงยิง ช่วยเพื่อนค่ะ ยิงครับมาเออมาทางนี้อ่ะ ยิงครับยิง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  เลือดไหลหมดแล้วมันก็ตายครับ เฮีย ชนะนะครับ ใครออกใช้ได้นะครับ <laughs> ได้ของดีไปเลย เฮ้อ เอาละครับวันนี้ ก็จบคลิปไปก่อน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ หากวันนี้ไปแล้วบาย